โอเคนะครับ วันนี้ก็จะสอนใช้ตัวฉีดนะ ตัวฉีดพวก asi/dll นะครับ ก็โหลดได้จากตรงนี้นะ เนี่ยโหลดมาแล้วนะครับ แล้วก็โหลด Bypass Secret นะครับ สำหรับประเทศ Secret นี้ต้อง Bypass ก่อนฉีดนะครับ ก็ผมก็เข้าเกมมาแล้วนะ นี่ก็ปิดแอนตี้ไวรัสด้วยนะครับเนี่ย อย่าลืมปิดกันนะครับ ปิดตรงนี้นะ ปิดอันเดียวพอ ก็อันดับแรกก็เปิด Bypass แล้วนะครับ แล้วทีนี้ก็กด enter ไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิด inject แล้วนะครับ นี่ครับ ไอ asi อะไรนี้ก็เปลี่ยนชื่ออะไรได้เองเลยนะครับ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนะครับ แล้วแต่จะเปลี่ยน แล้วก็กดโหลดไฟล์นะครับ ก็เลือกเลือกสักอันครับ ผมจะเลือกตัวนี้นะ แล้วก็กดฉีดนะ พอขึ้นเสียงอย่างนี้ก็แปลว่าฉีดได้แล้วนะครับ ก็เข้าเกมเลยนะ โอเคนะครับ ก็ใช้ได้นะ ก็อันนี้ก็กาทิ้งได้นะ เนี่ยลบทิ้งได้นะครับเนี่ย ถ้าไม่ใช้นะ เวลาโดนเช็คเครื่องอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลบทิ้งได้เลยนะ